สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทางครอบครัวอยู่นั่นนะคะ อันนี้พี่ทิพย์ทำน้ำซุปนะคะทำน้ำซุปที่ทิพย์จะกิน อ่าอะไรนะ ที่จะทำไอ้ไข่น้ำนะคะ ไข่น้ำแต่ใส่บวบนะคะ แกงจืดนั่นแหละ อันนี้ก็มีกระเทียมกับหัวหอมนะคะ แล้วก็คนอ ที่ใส่ไว้ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ นี่นะคะบวบที่ทิพย์ใส่บวบไปก่อนนะคะ ในน้ำซุปนี้นะคะ ก็น้ำจะไม่เอาเยอะนะคะ เพราะว่าถ้าไม่พอก็เติมได้ทีหลัง ไม่เป็นไร แต่เดี๋ยวบวบนี่ก็น้ำมันก็ออกมา จะใส่ไข่ทีหลัง เดี๋ยวไข่จะทอดก่อนนะคะ ได้ใส่ จะทอดแบบไม่ใส่น้ำมันนะคะ ใช้กระทะไร้น้ำมัน ทอด โอ้ย เสียงแต๊กแต๊กแต๊กนี่คือเสียง ปั๊มน้ำนะคะเพื่อนๆ ก็เหมือนแกงจืดอะค่ะ แต่ไม่มีผัก ไม่มีต้นหอม ไม่มีเอใบ แมงลักนะคะ ถ้ามีใบแมงลักกับเอต้นผักชีก็ใส่ก็อร่อย เคยทำกินนะคะ แล้วตอนนี้ก็เลยมา อยากกินก็ทำกิน เดี๋ยวมาดูกัน นี่นะคะคือ ไข่ที่จะทอดนะคะ ทอดแล้วเอาใส่อันนี้นะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้แหละ แล้วก็ โอ้ย ไม่มีมือจับ หนีเลย นี่ก็เป็นแผ่นไม่เป็นแผ่นแล้ว เราใช้น้ำมัน ก็เอาน้ำเติมเข้าไปนะคะ วิธีง่ายๆของพี่ทิพย์นี่แหละ โอเคนะคะ เดี๋ยวพี่ทิพย์ขอใส่ก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันค่ะ นี่นะคะ สุกแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็ ประมาณนี้เนาะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆถ้า มากินด้วยกันนะคะ ตักใส่ ชามแล้วนะคะ ก็มากินด้วยกันค่ะ อร่อยนะคะเนี่ย สดร้อนๆ แต่อย่าขำพี่ทิพย์นะพี่ทิพย์กินข้าวเหนียว มีน้ำพริกกะปิอยู่ เดี๋ยวไปเอาน้ำพริกก่อน ไม่ยาก อันนี้น้ำพริกกะปิแบบแห้ง แบบทางบ้านพี่ทิพย์พี่ทิพย์กินแบบนี้ ขึ้นเสียงรบกวน มากินด้วยกันค่ะ อร่อยๆจ้า โอเคนะคะเพื่อนๆพี่ทิพย์ก็ขอ จบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้เนาะถ่ายสั้นๆเพราะว่า จะกินข้าวต่อให้จบนะคะเดี๋ยวงานเข้าแล้ว ขอบคุณนะคะ ทุกๆกำลังใจค่ะ